สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามารีวิว เรือนเพาะชำแหล่งสะสมของ กุหลาบหินครับกุหลาบหินส่วนมากจะเป็นกุหลาบหิน แล้วก็อย่างอื่นเล็กๆน้อยๆเนาะ อยู่ในสวนอยู่ในเรือนกระจกเรือนเพาะชำนี่เอง ต้องเอาเข้ามาในนี้ครับถ้ามาอยู่ในนี้นะ ตายข้างนอก เพราะว่าหน้าหนาวครับหน้าหนาวตอนนี้ ลุงสะสมไว้เยอะแยะเลย หลายพันรับหลายสไตล์ เป็นก็สวยดี ถ้าเขาได้แดด เข้มๆนะสีจะเปลี่ยนทันทีเลยจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวกลายเป็นสีแดงสีอะไรไม่รู้ <laughs> นี่โหระพาลุงก็เข้ามาในนี้นี่ คงอยากจะรอดถ้าอยู่ข้างนอกนะไม่ได้แน่เลยเพราะว่า ความเย็นความหนาวลม แรง นี่ผักหอมเปรย์ ยังอยู่ สักพักก็หน้าร้อนกำลังเข้ามาอีก 2-3 เดือนก็อยู่ข้างนอกคงทันนะคงรอ คง รอด นะตอนนี้พามาชมในนี้ก่อนเนาะ เรือนเพาะชำสะสมของลุงนี่ เยอะแยะหมดเลย ที่อยู่ในถุงพลาสติกนี่นะลุงเอา ตัดเอากุหลาบครับกิ่งกุหลาบข้างนอกเอามาชำไว้ เอาใส่กับทรายเป็นทรายกับดินผสมไปหน่อยๆ แล้วก็ปิด รอบครอบอย่างนี้ สัก3 เดือนนะถึงจะออกรากให้แล้วก็รอครับรอ3 เดือน แหล่งสะสมของลุงดูดิมีอะไรบ้างดูสิ <laughs> เยอะไปหมดเลย กุหลาบหินเนี่ยเวลาแขกมาเวลาเพื่อนมาพักที่บ้านลุงก็จะเอาไปประดับ ในห้องน้ำครับเนี่ยเอาไปในห้องน้ำหรือว่าห้องนอนห้องสว่างจะเป็นห้องน้ำมากกว่านะห้องน้ำเนี่ยไปตั้งในห้องน้ำอย่างเงี้ยนี่ ตั้งในห้องน้ำเวลาแขกมาเยือนมันพักค้างคืน แล้วเขากลับไปลุงก็เอามาตั้งไว้ที่ ในนี้ที่เก่า ดูตรงนี้สิสวยงามมากเลยนะ ถ้าได้แดดจะจัดนะ ตรงปลายๆจะเป็นสีแดงๆหน่อยนะ ไอ้ดังคมๆคมๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเสียงลมข้างนอกครับลมมันแรงลมแรงจริงๆเลยนะ นี่ต้นมะกรูดนูก็เอามา ไว้ในนี้ ลมแรงแดดร้อนหน้าร้อนหน้าหนาวลมเย็นลมหนาวหิมะอะไรน้ำแข็งตกโอ้ ไม่รอดครับต้องอยู่อย่างนี้ถึงจะรอด นะมีเงินหน่อยจะซื้อใหญ่กว่านี้ จะทำเป็นใหญ่กว่านี้ หลายเท่าเลยตอนนี้ยังเท่านี้ก่อนเนาะอย่างนี้ก่อน เรือนกระจก พังไปรอบหนึ่งแล้วนะเจอพายุมาพังไปรอบหนึ่งโค่นลงไป ต้องเอากลับขึ้นมาใหม่ ไปทีนี้พาไปชมข้างนอกพาไปตัดเอาดอก ดารารัตด้วยดอกดารารัตหรือว่าดอก เดฟฟิโดครับตอนนี้เริ่มจะ ออกดอกแล้ว อ่ะปิดประตูก่อนนะ ต้องอยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้ถึงจะรอด อยู่ข้างนอกไม่ได้เลยนี่ต้องเอาปิดอย่างนี้เลยนี่ ถึงจะรอด ถ้าอย่างนั้นแล้ว ไม่ได้เลย ไปเข้ามาในสวนนี้ทีนี้ พาตัดเอาดอกดารารัตน์ดึงตัดเอาไปบ้านครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ไร่เนาะยังอยู่ที่ไร่ จะไปบ้านกลับบ้านพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเองเริ่มต้นของดอกดารารัตน์เอง มาดูด้วยกันว่ามันจะมีมากแค่ไหน มันจะเริ่มต้นอีก นี่ ฝั่งตรงข้างๆรั้วเนี่ยเขียวๆนี่นะใช่หมดเลยนั่น กำลังเป็นดอกจูมอยู่ยังไม่บานเต็มที่ อธิบานก่อนคือดอกที่ยังไม่สวย นั่นแหละลุงถึงจะพามาตัดเอาดอกที่ยังไม่สวย เช่นแบบเนี้ย เห็นนะ เห็นนะ ดารารัตน์วัดเดฟิโดนี่แบบนี้พันนี้พันแบบนี้ยังไม่สวยเนี่ยยังไม่สวยพันนี้สวยๆยังไม่บาน มาเพิ่งยังไม่บาน เห็นนะ เดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยว ลมก็แรงแรงแรงนะอยู่เงี้ยถ้าถึงลม นานไม่ได้นะ กระจุยหมดเลย พันยังไม่สวยเท่าไหร่เงี้ยพันเงี้ย ดอกใหญ่ๆพันนี้สวยต้องออกช่วงต้นเดือนกันยายนครับ เพิ่งตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเดือน สิงหาเนาะสิงหา เนี่ยถ้าแบบนี้ เห็นไหม โอ้ยลมแรงแค่เนาะ มือจะบาดเอง ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง โอ้ยโอ้ย ลม สีขาว ลุงตัดไปไหว้หิ้งพระ เหมือนกันนะตัดไปยังไม่นานมาเอง ตัดไปหิ้งพระ เดี๋ยว ตัด เพิ่งจะเริ่มต้นแล้วก็เดือนช่วงเดือนฤดูสปริงครับกำลังเข้ามา แล้วอีกเดือนกว่าๆก็เข้าฤดูสปริงแล้ว สปริงเข้ามาก็ดอกไม้ก็ออกดอกนั่นเอง ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเอง รออีกนิดหนึ่ง ได้ชมดอกไม้ แน่นอน นานาพันธุ์ครับดอกไม้นานาพันธุ์แน่นอน ตอนนี้ยัง มีนิดหน่อยให้ชมก่อนเนาะ ยังไม่อลังการเท่าที่ควร นี่ หอมนะ กลิ่นหอมดี ดารารัตน์ของเรา เอ๊ะ ลุงตัดไปไว้ไหนบ้าง ทำทีนี้ได้เท่านี้เองเลยนะ เดี๋ยว มีกำลังบานก็มี เอาเลยนะ กำลังบานนี่แหละ กลับมาอีก 2 อาทิตย์ก็คงจะบานก่อน เอาอย่างบานนั่นแหละดีแล้ว ดีนะวันนี้มันมีแดดหน่อยหนึ่ง เมื่อวานนะฝนตกทั้งวัน ไง สีเหลืองผสมกับสีขาว โอ้ นี่ฝั่งนี้ไง จำไม่ได้ <laughs> เอาวางไว้ตรงนี้เอง หายไปไหน หายไปไหน นี่ไง นี่ก็สวยนะ นี่ก็สวยนี่ สีขาวนวลๆ ผสมเหลืองหน่อย กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมมากเลย หอม แต่ใส่แจกันนะ นี่ก็สวยแล้วนะ มาฝั่งนี้มันเป็นไงบ้างฝั่งนี้ กุหลาบก็เพิ่งจะตั้ง เพิ่งจะได้ผลิใบออกมานิดหน่อยเอง กุหลาบยังไม่บาน ต้องรอเดือน ปลายเดือนตุลาครับ เพิ่งจะมีดอก ตอนนี้เพิ่งจะผลิหน่อออกมานิดหน่อยๆ เอง ตอนนี้ นี่ได้แล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็สวยงามพอแล้วเนาะ ตอนนี้ก็พอแล้วล่ะ เดฟฟิโด ดอกดารารัตน์นั่นเอง ไป ลุงพาไปชมดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ส่งความหอมมากที่สุดเท่าที่ลุงเคยหอมมา ถ้าเป็นดอกกระดังงา กระดังงาที่เมืองไทยนะ ดอกชนิดนี้กินขาดเลย กินขาด นี่ไง เขาเรียกว่าเดฟฟินี่ครับ ดอกเดฟฟินี่ เห็นไหม เริ่มออกดอกแล้ว สีขาว มีสีขาวกับสีชมพูนะ สองสี หอมแบบสดชื่นแบบ ถ้าตัดอย่างนี้นะ ใส่แจกันไว้ในห้องน้ำแล้วข้างนอกนะ กลิ่นนี่หอมมากเลย หอมฟุ้งหมดเลย เนี่ย เดฟฟินี่ครับ เริ่มออกดอกแล้ว ลุงตัดไปวันก่อนเนี่ย ไปไว้หิ้งพระ หิ้งพระ กับดอกดารารัตน์ด้วยกัน หอมมาก เพิ่งจะเริ่มต้นครับ เพิ่งจะเริ่มต้น รออีกสักพักหนึ่งนี่ ถึงจะตัดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เพิ่งออก หอมมากเลย กลิ่นหอมจริงๆ เลย ไป โอเคนะครับผม ไป ลุงขอจบเท่านี้ก่อนเนาะ ไป ค่อยว่ากันใหม่ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไป สวัสดีครับผม